วันนี้เราจะมาดูตอความแตกต่างระหว่างตอที่ปลูกในร่มมีแสงน้อยนิดมากๆน้อยมากๆเลย กับตอที่เกิดกลางแดดมีแสงแดดเพียงพอต่อการเจริญเติบโตว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วกับแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้เราจะมาดูตอความแตกต่างระหว่างตอที่ปลูกในร่มมีแสงน้อยนิดมากๆน้อยมากๆเลย กับตอที่เกิดกลางแดดมีแสงแดดเพียงพอต่อการเจริญเติบโตว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันนะครับผม ตอนี้คือตอ ที่เกิดในร่มนะครับ แม่พันธุ์ดีมากๆถึงจะดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดในร่มนะครับตอก็สามารถเป็นตอ seedling ได้ตอ seedling ก็คือตอที่มีขนาดเล็ก เล็กมากๆเป็นแท่งกลมๆว่างั้นอืม อย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้คือตอผมให้ดูก่อนอันนี้คือตอที่เกิดในร่มก็คือผมปลูกในห้องนะครับ ช่วงแรกที่นำมานะครับผมซื้อมา ไม่กล้าที่จะเอาออกแดดเพราะอะไรเพราะกลัวมันเหี่ยวมันเฉาเพราะว่ามันยังอ่อนแออยู่นะครับมันยังไม่มีรากผมก็เลยปลูกในร่ม ปลูกไว้ที่เนี้ยออกหน่อมาผมก็เฮ้ย มือใหม่นะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้งปลูกในร่มอะไรเงี้ยพอปลูกมา ทำไมมันไม่โตสักทีแต่มันยืดยาวนะ มันยืดยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่พอมันอยู่ได้สักเดือนสองเดือนแล้วเนี่ย ผมก็นำเอาออกมาจากจากในห้องนะครับออกมาที่ระเบียงก็มาตั้งเรียงเรียงรายกันไว้อย่างเงี้ย ทีเนี้ยเขาก็โตนะ เขาก็ จาก จากโคนเล็กๆใช่ไหมพอเขาโดนแดดเขาก็กลายเป็นตอสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนี่ก็คือหลังจากที่เราเอามาโดนแดดนะมันก็งอกออกมาเป็นตอสามเหลี่ยมแบบนี้ แต่ช่วงแรกที่มันไม่โดนแดดเลยอ่ะ มันพยายามที่จะ ยืดหาแดดนะเอ็นไปเอ็นมา แต่มันก็ยังเป็น seedling อยู่ดีเนี่ยเนี่ยคือคือตอที่อยู่ในร่มแสงแดดน้อยมากๆนี่นะครับ ความแตกต่างกันอ่ะทีนี้เรามาดูตอที่เกิดจาก แสงแดดมากๆเลยแสงแดดกลางวันร้อนมากๆนี่ความแตกต่างกันก็คือ เนี่ย เป็นตอที่สมบูรณ์มากๆเลยอ่าอย่างเงี้ย เป็นตอสามเหลี่ยมก็คือทุกคนดูโคนตอจะแตกต่างกันมาก โคนตอตรงเนี้ย เห็นไหมฐานเขาจะใหญ่กว่ามากๆเลยแต่ตรงเนี้ยจะเล็กมากๆแล้วก็ปลายมันจะใหญ่ใช่ไหม ปลายมันจะใหญ่โอกาสที่ลมพัดมาปุ๊บแล้วหักหักได้นะ หักได้ถ้าลมแรงๆอ่ะหักปุ๊บเลย เพราะว่าเขาเกิดในร่มไง แต่อันเนี้ยเขาเกิดกลางแดดเขาก็จะมีความใหญ่ความหนาความแข็งแรงมากเพราะเขาโดนโดนแดด เขาก็เลยสร้างตัวเองให้มันแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเพื่อนไงอันนี้ก็คือ ตอที่เกิดจาก เกิดจาก การที่อยู่กลางแดดอ่าอันนี้ตอที่อยู่ในร่มโดนแสงแดดน้อยเนี่ยก็คือดูความแตกต่างกันเลยอ่า สำหรับผมถ้าอยากจะให้แนะนำนะครับแนะนำคน ปลูกใหม่เลยปลูกใหม่ถ้าเกิดว่าปลูกในกระถางแบบผม หรือหาที่ปลูก พื้นที่ดินแต่ไม่รู้จะปลูกตรงที่ตรงไหนนะครับผมอยากจะบอกว่า ให้ปลูก ปลูกกลางแจ้งไปเลยปลูกกลางแจ้ง หรือไม่ก็ในพื้นที่ที่มีแสงลำไร แต่ถ้าใครปลูกในพื้นที่กลางแจ้งที่ไม่มีร่มเงามีอะไรเลยเนี่ย ข้อดีนะมันมีข้อดีอยู่ข้อดีก็คือว่าตอจะโตสวยนะครับตามแบบธรรมชาติที่เขาให้มาเลยนะครับผมแต่ช่วงแรกที่อยู่นะครับ เจ็ดวันแรกเนี่ย เรามันตอเราที่เอามามันยังไม่มีรากใช่ไหมเจ็ดวันแรกเราก็ควรที่จะ หาสแลนนะครับมากางขึงให้เขาเพื่อที่เขาจะได้ พัฒนาตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะครับพอมีรากหน่อยหน่อยๆแล้วสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยก็เอาสแลนออกได้เลย แล้วเขาก็จะ มีหน่อขึ้นมาหน่อยๆแล้ว พอเริ่มมีหน่อนะครับเอาสแลนออกให้หมดเลยนะ แล้วเขาก็จะโตเต็มที่อ่าผมแนะนำนะครับแนะนำแบบนี้ แล้วลูกค้าอยากได้ตอแบบไหนล่ะ ลูกค้าก็อยากจะได้ตอแบบนี้ แบบนี้แบบที่มีความใหญ่ความโตนะครับแบบนี้อืม ไม่ต้องการที่จะตอใช้ตอแบบนี้นะครับ ตอแบบนี้ก็สามารถเอาไปกราฟได้ไหมได้นะ แต่กราฟเฉพาะหัวเล็กๆกราฟเมล็ดอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าตอที่ได้ราคาดีใช้งานได้ดีก็จะเป็นตอแบบนี้ตอที่อยู่กลางแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะปลูกกลางแจ้งนะดีมากๆอืม นั่นแหละ ถ้าใครปลูกที่คอนโดปลูกที่ระเบียงเหมือนผมก็เอามาเลย ปลูกให้มันโดนแดดเต็มที่นะครับ สู้ๆไปด้วยกัน โอเค ให้เรา มาดูก็ให้ได้ประโยชน์วันละนิดวันละหน่อยนะครับจากช่องของผมนะครับเดี๋ยวผมจะประเคนข้อมูลให้ทุกท่านนะครับกดติดตามผมไว้อยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตอนะครับไม่ว่าจะเป็นตออะไรก็ตามนะครับ ชื่อช่องว่าแซมตอสามเหลี่ยมแต่ไม่ใช่มีแค่ตอสามเหลี่ยมนะครับ มีตอทุกตอที่ทุกคนอยากรู้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับกดติดตามกันไว้แล้วเราจะพบกันใหม่กับแซมตอสามเหลี่ยมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับขอให้ทุกคนปลูกตออย่างมีความสุขวันนี้ผมแซมขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย